สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มบิ๊กบอลอุบลนะครับของท่านอาจารย์กังวานธรรมแสงนะครับ ซึ่งนะครับเพิ่นก็สิมีหยังแนะนำพ่อแม่พี่น้องมือใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนี่แหละครับเดี๋ยวมีเนื้อหาจังใดเราจะไปชมคลิปนำกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ อาจารย์ต้องแนะนำตัวป่ะครับเนี่ย
ครับผม อาจารย์กังวานธรรมแสงครับ
ครับ
ฟาร์มบิ๊กบอลบนครับ
ครับ มื้อนี้นะครับสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เข้ามาสอบถามวิธี การซื้อการขายแพะอยู่นี่นะครับอยู่ฟาร์มเพิ่นมีวิธีการซื้อการขายแบบใดครับ
ครับ
ครับ
ที่ฟาร์มของเราก็จะเน้นในการขาย แพะพันธุ์นะครับ
ครับ
เราจะส่วนใหญ่เราจะขายแพะ แพะหย่านม ลูกแพะหย่านมเนี่ย ก็อายุสักประมาณ2
ครับ
เดือน3 เดือนเนี่ยเราประมาณเนี้ยนะครับ เราก็จะหย่านม
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะไปเลี้ยงต่ออีกสักประมาณ2 เดือน3 เดือน ก็จะขายเป็น
ครับ
แพะรุ่น
ครับ
รุ่นหนุ่มรุ่นสาว
ครับ
ก็โดยทั่วไปก็จะอายุประมาณ 4-5 เดือนครับ
ครับ
โดยวิธีการซื้อขายเนี่ยผมก็อยากจะเห็นระบบการซื้อขายที่มันมีความเป็นธรรมทั้ง ผู้ซื้อและผู้ขาย
ครับ
นะครับเกษตรกร เพราะฉะนั้นเราก็เลย ซื้อขายโดยการ กำหนดราคาตามน้ำหนักตัว
ครับ
หรือชั่งน้ำหนักตัวขายนะครับ
ครับ
โดยที่นี่เราก็จะขายที่ เป็นแพะบอเลือดสูงนะครับ
ครับ
คำว่าเลือดสูงก็คือเลือด 75% ขึ้นไป ก็จะขายอยู่ที่กิโลละ 250 บาทต่อกิโลแล้วก็
ครับ
บวกค่าพันธุ์แพะอีกตัวละ 1,000 บาทนะครับ
ครับ อันนี้คือวิธีการซื้อการขายเนาะครับอาจารย์ ครับ
ซึ่งผมว่าระบบการขายตามน้ำหนักตัวเนี่ย มันก็จะมีความเป็นธรรมกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ
ทั้งเกษตรกรผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะครับ
ครับ อ๋อ อย่างเช่นแพะเฮา10กิโลจั่งซี้เนาะครับอาจารย์ ราคาก็2,500บาทเนาะ
ครับ
ครับ แล้วก็
ก็บวกค่าพันธุ์ไปอีก 1,000 บาท
อ๋อ เป็น3,500บาทนะครับ
ครับ
ก็สั่งตามน้ำหนักจริงเลยนะครับก็สิประมาณรุ่นนี้เนาะอาจารย์เนาะ ประมาณ30กิโลนะครับ
ก็รุ่นนี้ครับก็ใกล้จะหย่านมได้แล้วอายุ 2 เดือนเศษ
ครับ ครับ
ครับ
นี่นะครับก็จะเป็นรุ่นพวกนี้หมู่นี้นะครับ ราคากะ กิโลละ อยู่ฟาร์มเป็นขายนะครับ กิโลละ250นะครับ แล้วก็บวกค่าพันธุ์ตัวละ 1,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ อาจารย์เพิ่นคิดว่าการขายแบบนี้มันจะเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ ครับอาจารย์จำเป็นบ่ครับ เขาเลี้ยงแพะใหม่เนี่ยเขาต้องไปแจ้งปศุสัตว์อำเภอครับ
ก็ ผมว่าจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราไปแจ้งที่ปศุสัตว์อำเภอก็คือ การที่เราไปขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงปศุสัตว์
อืม
นะครับ ทางกรมปศุสัตว์เขาก็จะได้มีข้อมูล เวลาเราที่เราอยากจะขอรับความช่วยเหลือขอรับการสนับสนุนอะไรต่างๆ จากภาครัฐเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ง่าย
ครับ
อย่างเช่นที่ขอบริการ การฉีดวัคซีนการ ตรวจโรค การเจาะเลือดตรวจโรคแท้ง
ครับ
ต่างๆนะครับ รวมทั้งเวลาที่ภาครัฐเขามีโครงการช่วยเหลือส่งเสริม
ครับ
สนับสนุนการ เลี้ยงปศุสัตว์ชนิดต่างๆเนี่ยเขาก็จะได้มีข้อมูลของเราเนี่ยฟาร์มเราเนี่ยอยู่ในสารบบเขา
ครับ
นะครับ และ นอกเหนือจากการขึ้นทะเบียน เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงปศุสัตว์แล้ว อีกอันหนึ่งก็คือน่าจะเข้ารวมกลุ่มกัน อาจจะเป็นในรูปของวิสาหกิจก็ได้นะครับ
ครับ
วิสาหกิจผู้เลี้ยงแพะแกะ วิสาหกิจผู้เลี้ยงวัวเนื้อ หรือถ้ามีความเข้มแข็งรวมตัวกันได้เยอะๆเนี่ยก็สามารถรวมกันเป็นสหกรณ์ได้ก็ยิ่งดี
ครับ
นะครับ เพราะสหกรณ์เนี่ยมันก็เป็น เป็นองค์กรเกษตรกรที่กฎหมาย มีการรับรองถือว่าเป็นนิติบุคคล
ครับ
นะครับ การนั้นรัฐก็สามารถที่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือได้อย่างถูกต้องด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าเราเลี้ยงเดี่ยวๆโดยไม่แจ้งใครนะครับไม่แจ้งปศุสัตว์หรือว่าไม่รวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจ ไม่รวม ไม่เป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ย ถ้าเป็นเกษตรกรรายเล็กรายย่อยเนี่ยก็จะค่อนข้างจะลำบาก ในเรื่องของการซื้อการขาย
ครับ
เรื่องข้อมูลข่าวสาร เรื่อง การเข้าร่วม โครงการต่างๆของรัฐอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นไปได้ยากทำได้ลำบาก
อืม
แล้วก็ถ้ามีแพะจำนวนน้อยตัว พ่อค้าเขาก็ไม่ไปจับ หรือถ้าไปจับเขาก็จะให้ราคาต่ำ
ครับ
นะครับงั้นก็แนะนำสองอย่างก็คือ ขึ้นทะเบียนเป็น เกษตรกรผู้เลี้ยงปศุสัตว์
ครับ
กับปศุสัตว์ในท้องที่ของท่าน โดยทั่วไปก็คือปศุสัตว์อำเภอนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ การรวมกลุ่มกันในรูปของวิสาหกิจก็ดีหรือสหกรณ์ก็ดีนะครับเป็นสิ่งที่ควรจะทำอย่างยิ่งครับ
ครับอาจารย์ทางฟาร์มเฮา ได้มีการเฮ็ดคอกใหม่บ่ครับอาจารย์
ครับก็มีการสร้างคอกเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
เนื่องจากเราต้องการที่จะแยก แพะให้เป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะคอก แพะหย่านมแพะรุ่นแพะสาว
ครับ ครับ
นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า ระบบการให้อาหารการเลี้ยงดูการจัดการต่างๆ
ครับ
มันก็จะทำได้ง่ายได้สะดวกนะครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีคอกแยก ไว้อีกส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือ
อืม
เราก็จะใช้เป็นคอกสำหรับกักสัตว์ที่เรานำเข้ามาจากภายนอก
ครับ
นะครับคือ จะใช้ก็เหมือนกับคนเรา ถูกกักตัวโรคโควิดนี่แหละครับ
ครับ
เป็นเวลา 14 วัน
ครับ
ถ้าเรามาจากเขตหรือประเทศที่มีโรค ถ้าเราเข้ามาในประเทศเลยมันก็จะมีโอกาสแพร่เชื้อให้กับคนที่อยู่ในประเทศ
อืม
สัตว์ก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ถ้าเราไปนำเข้าจากที่อื่นจากข้างนอกจากฝูงอื่นก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการนำโรคนำ เชื้ออะไรต่างๆ เข้ามาติดกับสัตว์ในฝูงของเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็จะควรจะมีคอกมีโรงเรือนที่จะแยกกักสัตว์ไว้ต่างหาก
ครับ
เป็นเวลา 14 วันเพื่อสังเกตดูอาการนะครับถ้า มีความปกติไม่มีแสดงอาการเป็นโรคอะไรต่างๆเราก็ค่อยนำเข้ามารวมกับแพะในฝูงของเราได้ครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นระบบควอรันทีนของสัตว์ก็คล้ายๆกับคนครับ
ครับ ครับตัวนั้นเราบ่ได้ยกสูงเลยเนาะครับอาจารย์
เป็นคอกที่ติดพื้นแต่เราก็จะทำแคร่เตี้ยๆให้เขาขึ้นนอนครับ
อืม
เป็นอยู่กับพื้นแต่ว่าเราเทพื้นเป็น พื้นปูนพื้นซีเมนต์
ครับ
นะครับแล้วก็ทำแคร่เตี้ยๆให้เขานอน
ครับ เดี๋ยวคอกเพิ่นแล้วจั่งใดนะครับผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดต คอกให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับอาจารย์เพิ่นก็ได้ฝากไว้นะครับถึงว่าการขึ้นทะเบียนนะครับเป็นผู้เลี้ยงปศุสัตว์นะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพ่อแม่พี่น้องมือใหม่นะครับเมื่อพ่อแม่พี่น้องมือใหม่นะครับได้งัวได้ควายได้แพะได้แกะไปแล้วนะครับก็ต้องไปขึ้นทะเบียนนะครับกับปศุสัตว์อำเภอนะครับเพื่อ ขึ้นทะเบียนผู้เลี้ยงไว้นะครับเพื่อก็สิบันทึกว่าเฮามีงัวมีควายมีแพะมีแกะจักโตนะครับตัวนี้ก็คือเป็นการขึ้นทะเบียนของสัตว์นะครับ เพื่อสิได้รับการช่วยเหลืออย่างเช่นนะครับวัคซีนหรือว่าการผสมเทียมนะครับการให้ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาดต่างๆนะครับ เมื่อแพะเมื่อแกะเฮามีปัญหาแล้วนะครับก็สิได้ขอ รับการช่วยเหลือจากเพิ่นนะครับก็อย่าลืมนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมไปขึ้นทะเบียน ผู้เลี้ยงปศุสัตว์นะครับอยู่ปศุสัตว์อำเภอนะครับ ครับอาจารย์ฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องบ่ครับ
ก็จะ ในฐานะของประธานสหกรณ์แพะแกะและปศุสัตว์จังหวัดอุบลนะครับ ผมก็อยากจะ เรียนแจ้งความคืบหน้าเกี่ยวกับ กิจการของสหกรณ์นิดหนึ่ง
ครับ
ก็คือว่าตอนนี้ทาง สหกรณ์แพะแกะของเราเนี่ยร่วมกับวิสาหกิจ ผู้เลี้ยงโคเนื้อของจังหวัดอุบล 30 กว่าแห่งนะครับ แล้วเราก็ไปคุยกับทาง สภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพื่อที่จะจัดทำเป็น โมเดลการขับเคลื่อนการพัฒนาปศุสัตว์ของจังหวัดอุบล โดยเน้น พวก วัวควายแพะแกะ พวกนี้ครับพวกสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับ
ครับ
ว่าจะทำยังไงให้ ปศุสัตว์เหล่านี้ของ จังหวัดอุบลและภูมิภาคเรามีความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับที่อื่นๆ นะครับ ตอนนี้งานแรกที่เราอยากจะทำกันก็คือ
ครับ
การทำศูนย์อาหารหรือ Feed Center นะครับ เพื่อที่จะบริการ อาหาร ทั้งอาหารข้นอาหารหยาบ อาหารหยาบก็คือพวก หญ้าพวกถั่วพวกต้นข้าวโพดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วก็อาหารข้น เอามาผสมกัน ที่เขาเรียกว่าอาหาร PMR พวกนี้นะครับ จัดทำเป็นศูนย์อาหารขึ้นมา เพื่อที่จะผลิตอาหารเหล่านี้ ส่งกระจายให้กับสมาชิก ทั้งผู้ที่เลี้ยงแพะแกะและก็เลี้ยง วัวควายของจังหวัดอุบลเนี่ยนะครับ ที่เข้ามาเป็นสมาชิกเรานะครับ
ครับ
ซึ่งก็เกษตรกรก็จะได้ใช้อาหารที่ ราคาเป็นธรรมสมเหตุสมผลนะครับ คือไม่แพง แล้วก็คุณภาพดีน่าเชื่อถือได้ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ได้ มีความร่วมมือกับทางบริษัทอุบลไบโอเอทานอล
ครับ
นะครับ ที่เขามีการปลูกหญ้าเนเปียเนี่ย 1,600 กว่าไร่ นะครับ นอกจากนั้นเขาก็มีโรงงานแป้ง โรงงานผลิตเอทานอล ซึ่งเขาก็จะมีผลพลอยได้จากอุตสาหกรรมแป้งมันกับอุตสาหกรรมเอทานอลเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ นะครับ ซึ่งถ้าเราร่วมมือกันได้ในจุดนี้ก็จะช่วยทำให้เกษตรกรบ้านเราได้ใช้อาหารที่ ราคาถูก คุณภาพดีนะครับ
ครับ
แล้ว นอกจากในเรื่องของอาหารแล้วอีกอันหนึ่งที่เรากำลังคิดจะพัฒนากันก็คือว่า เราอยากจะทำคอกกลาง ของพ่อแม่พันธุ์นะครับ เพื่อที่จะผลิตพ่อแม่พันธุ์ วัวเนื้อ พ่อแม่พันธุ์แพะแกะที่มีคุณภาพดีคุณภาพสูง เป็นที่เชื่อถือรับรองได้มีพันธุ์ประวัตินะครับ แล้วก็ขายให้กับเกษตรกรสมาชิกเราในราคาที่เป็นธรรม นะครับ ซึ่งถ้ามีความคืบหน้าก้าวหน้ายังไง เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะเรียนให้ทราบอีกต่อไปครับ
ครับ มื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณ อาจารย์กังวานธรรมแสงนะครับ มาออกคลิปให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ได้รับความรู้เพิ่มเติมนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เฮาก็ได้ชมคลิปนำกันไปแล้วนะครับซึ่งอาจารย์นะครับเพิ่นก็ ที่ฟาร์มเพิ่นนะครับก็มีการซื้อขายแพะนะครับแบบเป็นชั่งกิโลนะครับเพื่อที่ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่นเน้นย้ำก็คือ การขึ้นทะเบียนนะครับเป็นเกษตรกรผู้เฮ็ดปศุสัตว์นะครับเพื่อสิได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลนะครับเหมือนอันนี้ก็เป็นสิ่งอีกหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างสำคัญนะครับผู้ใดสนใจนะครับในการเลี้ยงแพะนะครับก็แวะมาชมงานแล้วก็ศึกษาดูงานได้นะครับอยู่ฟาร์มแพะบิ๊กบอลอุบลนะครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้ผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ